การยื่นภาษีนะคะ เข้าไปแอปของ국세청 선택스นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราไปที่ด้านล่างนะคะ My Home Tax นะคะ แล้วกด Login สำหรับอันนี้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกนะคะ ก็ไปที่เฮวันคาอิบแต่ใครที่เคยสมัครแล้วนะคะ ก็สามารถไปที่ตรงคงดุงจินซอหรือว่า เป็นของค่าเข้านะคะ เพโคพลัส กุมินนะคะ เป็น Samsung Pay นะคะ เป็นชินทานเอ็นแฮงเป็น N ก็ได้นะคะ เราก็ขึ้นยงอินจินซอแบบใบรับรองทางการเงินนะคะ หรือว่าถ้าใครเคยลงทะเบียนแล้ว แต่ว่าเราไม่จำ รายละเอียดนะคะ หรือรหัสไม่ได้ก็ไปที่ล็อกอินสร้อยจ่องได้นะคะ ตัวนี้นะคะ สำหรับใครที่ ผูกข้อมูลทำการสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วไปที่เราเคยเข้านะคะ เมื่อเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเห็นนะคะ ตรงนี้นะคะ ให้เราไปที่ตรงของ ตามขีดนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ ไปที่ ของ 연말정산 서비스นะคะ เรากดขึ้นโลจาสุดเชเอกคงเชชา โลโชเฮนะคะ แล้วนี้นะคะ ก็จะเห็นนะของปี 2021 นะคะ ก็คืออันนี้เราจะยื่นของปีที่แล้วนะคะด้านหลังเรากดโชว์ไว้ให้หมดนะคะ ยอดทั้งหมดนะคะ อันนี้คือจะเป็นยอดที่เราสามารถเราไปลดหย่อนได้นะคะ ตัวที่ลดหย่อนภาษีนะคะ ก็จะมีขึ้นมานะคะ กดให้หมดเลยนะคะ โชว์ เสร็จแล้วนะคะ เราก็กดที่ 이관 내려받기 นะคะ เสร็จแล้วนะคะ กดที่ตรงของ 내려받기 นะคะ เสร็จแล้วนะคะ มันจะมีขึ้นมาว่าดาวน์โหลด시작นะคะ ก็คือจะเป็นของไฟล์นะคะที่เราดาวน์โหลดนะคะ เราก็ไปตรงนี้นะคะ ชื่อนะคะ มันจะเข้ามาในเซฟในรูปของPDF ไฟล์นะคะ เราก็ทำการ สำหรับใครที่เครื่องมือถือไม่มี PDF ไฟล์นะคะ ก็ให้ดาวน์โหลดของไฟล์ PDF ก่อนนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็คือเราจะมีรายละเอียดขึ้นมานะคะ เราก็กดเซฟนะคะ ไปที่ส่งไปตรงนี้ก็ได้นะคะ เราก็ send copy นะคะ เราสามารถส่งไปที่ตรงไหนก็ได้นะคะ ที่เราสามารถเปิดได้นะคะ หรือว่าเพื่อบางทีส่งไปให้บริษัทนะคะ บริษัทเนี่ยก็คือทำการยื่นนะคะ กับรายละเอียดของเงินเดือนนะคะ แล้วก็ในส่วนของรายได้ แล้วก็รายจ่ายที่รับผ่านของ ที่ทำงานนะคะ แล้วก็ยื่นกับทางของ คุกเซช่องได้นะคะ อันนี้ก็ แล้วก็เซฟเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็หลังจากนั้นเราก็สามารถส่งไฟล์ให้ใครก็ได้นะคะ ให้ที่ออฟฟิศนะคะ ก็สำหรับ อันนี้นะคะ วิธีการยื่นขอรายละเอียดนะคะ ที่เรายื่นภาษีนะคะ ก็เรียบร้อยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ที่เพจของ ธนาคารชินฮันไทยขีดชินฮัน for Thailand แล้วก็ทางช่อง YouTube นะคะ มีตัง by ชินฮันแบงค์ไทยแลนด์ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ